สวัสดีครับจะมาตกกับใหม่แล้ว แล้วก็กลับมาขายของแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นท่าทางใหม่นะครับ แล้วก็มีท่าทางเก่ากับไอเทม อื่นๆด้วยนะครับ ก็เยอะแยะมากมาย หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างด้วยกันในกิจกรรมวันนี้นะครับ ตัวกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มแต่วันที่สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ มีเวลาให้เล่นสิบเอ็ดวันด้วยกัน อของเด็ดในกิจกรรมก็จะเป็นตัว ท่าทางแง้นนะครับ เป็น ท่าทางวิ่งนะครับ แบบ ขับรถนะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูแล้วกัน แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ เยอะแยะมากมาย ก็ ไปดูกัน กิจกรรมมาแบบไหน กิจกรรมมาแบบกาชา รังผึ้ง แบบนี้นะครับ แบบนี้ สุ่มหนึ่งครั้งก็สิบห้าเพชร แล้วก็สิบเอ็ดครั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ก็คือราคาเท่านี้นะครับ แต่ว่าความเกลือก็แล้วแต่นะครับ ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่กิจกรรมแล้วแต่คนแล้วแต่ดวงเนาะ โอเค ไปดูของในกิจกรรมกันดีกว่านะครับ ของในกิจกรรมก็ มีทั้งหมดหนึ่งสามห้าอย่างด้วยกันอ่ามันจะเป็นคอลเลกชันสองอย่าง แล้วก็เป็นท่าทางอีกสามอย่างนะครับ ไปดูคอลเลกชันก่อนดีกว่า คอลเลกชันอันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว กล่องศพที่เคยเอามาให้เติมเงินนะ ตอนนั้นก็เติมเงินรับฟรีไป เติมน่าจะประมาณ เยอะอยู่อะจำได้ว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นของที่รับฟรี นะเป็นส้วมทองคำประดับเพชรนี่ให้รู้ว่าร่ำรวยนะ เวลาที่เราจะขี้เราต้องขี้ในส้วมทองคำ นะที่จับเป็นเพชรที่กดน้ำเป็นเพชรแหมมันรวยจริงๆเลย รอบนี้ก็กลับมานะครับ แต่ว่ากลับมาเป็นแบบ อยู่ในตู้นะครับ ก็ไปสุ่มกันได้ ส่วนใครที่เติมไปรับที่เราก็ไม่เสียใจไม่มางองแงว่าเฮ้ยผมเติมไปตั้งเยอะอันนั้นไม่ของแถมปะ นะเพชรก็อยู่เหมือนเดิม แล้วก็เอาเพชรไปทำอย่างอื่นได้ รอบนี้ไม่ใช่ของแถมนะครับ รอบนี้ก็คือต้องเสียตังค์กดนั่นเองนะ รอบที่แล้วคุ้มกว่า ถ้าพูดกันตรงๆนะครับแต่ช่วงนี้ใช้น้องน้องนี่อยู่ ไม่รู้มันเป็นเป็ดหรือเป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นเงือกเป็ด น่ารักดี ของอีกอันนึงนะครับ ของอีกอันนึงก็จะเป็นตัว อ๋อนี่ หาแพรบ เป็นเลื่อนทองคำนะครับ โชว์ความรวยแล้ว กลัวเขาไม่รู้ว่ารวย อยู่ไหนเลื่อนทองคำ นี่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  ก็เป็นเลื่อนแบบที่ใช้ในแบบ แบบหิมะนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีทอง ความจริงมันจะมีตัวสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสีทอง อีกสีหนึ่งก็เพิ่มความฮารุฮารา ฮาไฮฮาโซไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็อยู่ในตู้เช่นเดียวกัน หรือ หรือ สามารถแลกได้นะครับ ในราคา ยี่สิบห้าโทเค็นยี่สิบห้าเหรียญนั่นเองช่วงนี้ใช้อันนี้อยู่เป็นงั้น นั่นแหละ นะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็ ที่เหลือมันจะเป็นท่าทางอะสามอันด้วยกันนะครับท่าทางอันแรกก่อนดีกว่า อันแรกเนี่ยมันจะเป็นท่าทางสีแดงนะครับซึ่ง ไม่มีในตู้นะครับต้องแลกอย่างเดียว ถ้าท่านี้นะครับ ก็เป็นท่าที่ใช้เป็นกลุ่มได้นะครับมันจะมีไอคอนอยู่มีรูปอยู่ว่าแบบเป็นสามคนเห็นไหมก็คือใช้เป็นกลุ่ม เนี่ยเต้นไปแล้วเพื่อนสามารถเต้นด้วยกันได้แล้วก็ถ้าเกิดเราไปใช้ตอนที่ ห้องแบบตอนรอนะครับเป็นแบบสร้างล็อบบี้แล้วก็ยืนรอหลายๆคนเนี้ยท่านี้ก็คือจะกดแล้วเพื่อนก็จะเต้นด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นรูปลูกเต๋าก็คือมันจะแสดงเอฟเฟกต์แบบสุ่มหมายความว่าตอนที่เรา เล่นเนี่ยมันก็มีโอกาสออกค้อนออกกรรไกรออกกระดาษเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ว่าแบบเฮ้ย มาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าแล้วก็กดท่าไป นะใครแพ้หน้าขาวอะไรก็ว่าไปก็สามารถใช้ได้กับท่านี้ นะ อย่างที่บอกไปว่าท่านี้ไม่มีอยู่ในตู้นะครับถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องแลกเอาเท่านั้นในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญหรือหนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนั่นเองสำหรับท่าทางสีแดงที่เอาไปเล่นต่อได้ ชึบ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  นี่ออกค้อนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสุ่มไปเรื่อยอาจจะออกซ้ำกันก็ได้นะครับออกไม่ซ้ำกันก็ได้แล้วแต่ดวง ต่อมา ต่อมา อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นท่าเก่า นะครับมาแบบน่าจะ สองปีที่แล้วได้ พอหาแพรบ นี่ท่านี้นะครับของ ชุดคอบรา มาในช่วงกิจกรรมชุดคอบราก็เป็นชุด ระดับ ตำนานชุดแรกๆของเราอันนี้ก็เป็นท่าขี่มอเตอร์ไซค์ของคอบราเพราะนั้นมอเตอร์ไซค์เหมือนจะมี จะไม่ได้ว่าขายหรือแจกนะครับ นี่ ก็เป็นท่างั้น มา หมุนหนึ่งรอบแล้วก็กระโดดลงมา ไป hero landing โชว์ไปหนึ่งดอก นี่ นี่อย่างเท่นะครับตัวนี้ก็มีในตู้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากแลกก็มีให้แลกนะครับราคาการแลกอยู่ที่ หกสิบโทเค็นนะครับหกสิบโทเค็นเท่านั้น ก็ถือว่าไม่แพงนะครับแต่ว่าเป็นท่าเก่าอาจจะมีกันไปแล้วก็ได้ ส่วนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่จะเป็นท่า ท่อ ท่อ ท่าอะไรวะ ท่านี้ ถ้างั้น อ่า นี่ Chromatic Finish นะครับ แล้วขับรถ ความจริงรถตัวนี้ก็มีอยู่ในเกมนะครับ เป็นรถของ Trap Rapper นั่นเอง อันนี้มันจะมีไอคอนบอกว่าตัวนี้จะสามารถใช้ได้ขณะเคลื่อนที่ด้วย ก็คือตอนที่เรา เคลื่อนที่อยู่ ถ้าเรากดตัวนี้แล้วก็เดินหรือวิ่งก็จะเป็นท่าขี่รถแทน น่ารักมาก ไหนก็ไหนๆแล้วเข้าไปโซนฟรีสไตล์สักนิด ตัวนี้อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดวงซวยก็สามารถแลกได้ในราคา สองร้อยยี่สิบ โทเค็น นะ ผิดอะ เข้ามาทำไมโซนฟรีสไตล์ เข้านู่นดิ Social Zone ยันคนชิว มุดซั่วจริงๆ เอาไปโชว์ อาจจะมีบางคนได้แล้วนะครับ จากกิจกรรมงานแข่งโปรลีกของเรานั่นเอง ในงานแข่งโปรลีกก็มีแจกนะครับ ใครที่ได้แล้วก็ดีใจด้วย ใครยังไม่ได้ก็แหม โอ้ยมี ถนนให้ด้วยว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว โคตรน่ารัก ไม่มีให้บีบแต่เหรอ ไม่มี มันจะเป็นแบบถ้าเหมือนรถเข้าเส้นชัยอ่ะ พอขับไปสักพักมันจะชูมือ นี่ นะ ทุกที่เป็นสนามแข่งรถ หลังจากปรับแพทรอบล่าสุดก็คือเมื่อก่อนมันจะไม่สามารถใช้แล้ววิ่งได้เดินได้อย่างเดียว ตอนนี้ก็สามารถใช้แล้ววิ่งได้ด้วยนะครับ น่ารักดีสำหรับตัวนี้ ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า นะ นี่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook ด้วย แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบายจ้า